อืม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Artou นะครับ
วันนี้เป็น Walk One Day
ใช่ วันนี้เป็น Walk One Day with Artou <laughs> เรากำลังจะเอาแจ๊สไปที่บางแสนนะครับแถวแถวชลบุรี คือวันนี้เราไปทำธุระกัน
อ่า
เออก็เลยถือโอกาส เอาแจ๊สไป ปก
วอร์มยางหน่อย
ใช่ วอร์มยาง วอร์มอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าปกติเราจะเอารถเดิมไปกัน เออวันนี้ก็เลยเอาแจ๊สไป เดี๋ยวมาดูกันว่าน้ำมันเนี่ย ดูดิ เนี่ย เราเติมมาได้เท่านี้ เดี๋ยวดูกลับถึงบ้านจะเหลือเท่าไหร่ เออ
อ่า
นั่นแหละ อันนี้คือประเด็นหลักที่ว่าจะถ่ายเลยนะ <laughs> อันนี้มันน่าจะเป็นการได้ขับไกล เอ่อ ในรอบในรอบปีไหม เพราะว่าจำได้ที่ไกลครั้งที่แล้วก็ Honda Face พัทยา เอ่อ แล้วหลังจากนั้นก็ขับแถวแถวบ้านนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย รถจะจอดซะส่วนใหญ่ แต่รอบนี้เราเปลี่ยนยางใหม่เข้าไปแล้วนะครับ เราก็เลยอยากวอร์มยางหน่อย มีความรู้สึกว่ารถเนี่ยพอเวลาได้ได้ขับแบบขับบ่อยๆ ขับไกลๆอ่ะรู้สึกว่าเครื่องยนต์เครื่องยนต์ช่วงล่างมันแบบว่ามันสมดุลดีมันโอเคอะไรอย่างเงี้ย ตอนเนี้ยนะที่จับ feel ได้อ่ะคลัตช์เหมือนจะใกล้จะหมดแล้วคลัตช์รถเราเนี่ยเหมือนใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวได้เลิกเปลี่ยนคลัตช์อีกแล้วแน่นอน ตอนนี้เราก็กำลังเลี่ยงรถติดไปเรื่อยเปื่อยอ่ะเออเดี๋ยวเผื่อมีโลที่ไหนสวยๆถ่ายรูปนะครับ ในชลบุรีบางแสน แต่คงจะถ่ายไม่ได้หรอกเพราะว่ารถไม่ได้ล้าง <laughs> แล้วไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเจอฝนกับน้ำท่วมหรือเปล่านะ
เออ
ถ้าเจอน้ำท่วมนี่คือโอ้โหจบเหเลยนะ เจอน้ำท่วมนี่คือจอดสไลด์อย่างเดียว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ
ไป
ขับรถเล่นขับรถเล่นพอแล้วของปากของคอ
เอออัปเดตเลย
ตอนนี้เรา มาถึงชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่รถได้ ใช้รอบสูงๆ รู้สึกว่าเครื่องเนี่ยขับลื่นขึ้นนะครับ เพราะว่าปกติแล้วอ่ะ เราอยู่แถวแถวบ้านอ่ะ เราจะ ไม่มีโอกาสได้ใช้รอบสูง เพราะว่ารถมันติด อ่า มันก็จะได้ขับแบบว่ารอบต่ำๆ พอขับรอบต่ำๆนานๆ รถที่มัน modify เครื่องมา ซึ่งมันไม่เหมาะสมเว้ย น้ำมันมันอุณหภูมิมันยังไม่ทันจะถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเลยแบบว่าจะอืดๆเหนื่อยๆหน่อย ตอนนี้มีความรู้สึกว่าอุณหภูมิของน้ำมันเนี่ยน่าจะโอเคแล้ว เพราะว่ารู้สึกเครื่องยนต์มันลื่นขึ้นนะครับ แล้วก็ ขับ smooth ขึ้นกว่าตอนที่เราขับออกมาจากบ้านตอนแรก เออ ตอนเช้าอะสตาร์ทอะไอน้ำยังออกท่ออยู่เลยนะ รถเราอะจริงๆแล้วอะขับหนักหน่วงมากนะ ทั้ง heel and toe ทั้งอะไร engine brake อะ ปกติถ้าเป็นปกติอะเอ่อพวกก้านพวกอะไรพวกนี้มันมันน่าจะไม่อยู่แล้วนะ แต่อันนี้ก็คือพี่เจฟาสโตประกอบมาก็คือ แกก็ทำออกมาได้ทนมากเหมือนกัน
แต่อยากแต่อยากให้ไปอัพเป็นแผ่นปัจจุบันมากเลย
ใช่ ถ้าอยากจะไป up ใช่ไหม ตอนนี้อยากอยากจะทำเป็นเจ็ดสามแล้ว อืม เพราะว่าตอนนี้หลายๆคนนะถามว่ารถพี่ทำ step ไหนครับ รถผมอะลูกเดิมนะครับตอนนี้ แต่ว่าพวกฝาเนี่ย modify คือเต็มที่แล้ว ฝาเนี่ยเป็น step เดียวกันกับเจ็ดสิบสาม แต่ลูกยังเดิมนะครับ ลูกก้านข้อเดิม พอเราเข้าไปรอบล่าสุดอะได้เปลี่ยน cam ออกมาด้วย แล้วก็รอบ แปดพัน เอ่อ แกก็คงจะมี clearance อะไรเพิ่มเติมแหละ เพราะว่ารถที่หมุนรอบเยอะๆถึง แปดพัน ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดแบบเป็น clearance เดิมโรงงานมันก็ไม่ไม่ไม่น่าได้ไหม เออ clearance เดิมโรงงานอาจจะแบบว่าหมุนไม่ถึงหรือเปล่า ด้วยความที่ลื่นไม่พออะไรประมาณนั้น อันนี้ก็คือคิดเข้าข้างตัวเองนะไม่รู้ <laughs> เขาอาจจะทำให้แค่ฝาแค่นั้น แต่ฝารถเรามีแน่ขาด port แยง port อะไรอย่างเงี้ย แล้ว cam ก็รู้สึกน่าจะเป็น stage สองแล้ว สปริงวาล์วอะไรพวกเนี้ยคือมีครบหมด มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันค่อนข้างทน อืม แต่ตอนนี้คลัตช์เริ่มหมด โอเค ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองชลแล้ว เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะถึงจุดหมายที่เราจะมากันแล้วนะครับ ส่วนจุดหมายนั้นเราจะข้ามไปเลยอ่า
เราจะไม่ถ่ายทางโค้งเข้าอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้น้ำมัน ตอนนี้ตอนนี้น้ำมันจะกำลังจะครึ่งถัง ขามาก็แอบมีซัดมานิดหน่อยอ่ะเออ
ไม่แอบไม่ต้องแอบไม่ต้องแอบค่ะ
แช่มา รถมันนานๆขับทีแล้วรถเรามันทำเครื่องมามันจะขับเราไม่ซัดเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับถ้าขับช้าๆ แบบเราทำเครื่องมาเต็มพิกัดแต่ว่าเราขับแบบว่ารอบ ไม่สูงอะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสพังแล้วก็สึกหรอได้นะครับ แต่ถ้ารถเดิมอ่ะรถเดิมซัดบ่อยๆอ่ะอาจจะไม่ดีแต่ถ้ารถที่ทำเครื่องมาแล้วซัดบ่อยๆก็โอเคแต่ไม่ใช่แบบว่าซัดแม่งแบบตะบี้ตะบันแช่ยาวๆงั้นก็พังนะเออ ก็แค่แบบซัดให้น้ำมันมันมีอุณหภูมินิดนึงแค่นั้นแหละมันก็รถมันก็จะขับดีขึ้น
เดี๋ยวเราไปลุ้นทางเข้ากันว่าทางเข้ามันแย่ไหม
เพราะว่าเหมือนเขาเข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเสร็จแล้วเบี่ยงขวาเขาจำได้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเบี่ยงขวาตรงกำแพงเนี่ยแล้วก็เข้าไปนิดเดียว
อ๋อ เหรอ
เนี่ยเข้าไปก็จะถึงเลย นั่นไง ที่มีรถตู้ทึบจอดแล้วมันจอดรถตรงไหนกันวะ
อืม
ไม่เห็นมีคนเลยอะ
มันไม่ได้ชวนใครอะฝั่งไอ้หญิงไอ้หมวยอะ เอ้ยทางมันดีอยู่นะเนี่ย
ก็ดีอยู่
ป่านนี้ไอ้หมวยน่าจะรู้แล้วว่ามาถึงแล้ว ตรงไปอีกอะ
ใช่ตรงไปอีก
ตรงไป เออไม่ต้องเดียวนี่
ใช่มันอยู่แถวข้างหน้าเนี่ยแหละ
ตรงไปอีก นี่ไง จอดต่อไปเลยไหม
จอดไหนอ่ะ
เออ
ไปจอดหน้าหน้านู่นก่อนไปกลับรถก่อนไหม
เออเออ เออเออเออ
ถึงที่ที่เราจะมาทำธุระแล้วนะครับ เดี๋ยวลงไปทำธุระก่อนหลังจากทำธุระเสร็จผมกะว่าจะไปเที่ยวในหาดซะหน่อย
กลับไปไหม อ่า
เออไปหาที่ถ่ายรูปแต่ไม่รู้ถ่ายได้ป่ะรถโคตรเละเลยอ่ะ
Photoshop ช่วยคุณได้
ไม่ได้สภาพนี้ไม่ได้เละมากคือตอนนี้ทำใจแล้วว่า เออขับมารอบเนี้ยขับมาแม่งครั้งเดียวเลยจะเจอฝนเจออะไรวะเฮ้ยเละแล้วเดี๋ยวกลับบ้านไปยกล้างทีเดียวเป็นโรคจิตอ่ะ <laughs> ก็คือล้างนี่คือไม่ได้ล้างแค่ภายนอกมันก็ต้องล้างทั้งหมดต้องสะอาดจริงๆอ่ะเออโอเคเดี๋ยวเราทำธุระก่อนเดี๋ยวพาไปกินไก่เหลืองดีกว่าวันนี้ไปปะ
ไปไป
ไก่เหลืองไก่เหลืองไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันด้วยว่าน้ำมันจะเหลือเท่าไหร่ตอนนี้ครึ่งถังแล้วจะถึงบ้านหรือเปล่าน้ำมันรวมๆมีในถังนี่น่าจะมีประมาณแปดร้อย
ไม่ถึงบ้าน กินมากนะอย่างนั้นนะ
แต่เอาจริงๆอ่ะเราไปกับพัทยา สองพัน นะ กินเป็นสามเจ็ดศูนย์
โอเค
แซด ลิ้นคู่อ่ะรถเพื่อนรถเพื่อนเขา สามเจ็ดศูนย์ แซด ลิ้นคู่อ่ะไปจากกิ่งแก้วไปบางแสนไปกลับพันหนึ่งเขาก็ไปกลับพันหนึ่งเหมือนกันอ่ะ <laughs> น่าภูมิใจตรงไหนวะ
เออนั่นน่ะสิ
โอเคปะ โอเคครับตอนนี้เราก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะเดี๋ยว
สิบเอ็ดครึ่งนะ
ใช่เดี๋ยวต่อไปเราจะไปหาไก่เหลืองกินกันละ ไป
เดี๋ยวใส่เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า
ร้อนมาก
โอ้ยรถแบบ ไปเราไปหาดกัน
ขึ้นไปเขาสามมุกลิงจะเล่นรถเปล่ายังไม่รู้เลย
น่าจะเกาะอยู่นะ แต่ก็อาจจะไม่เกาะบ้าแบบเสียงดังอ่ะ
เพื่อนๆดูนะครับ น้ำมันตอนนี้ครึ่งถังแล้ว เราจะไม่เติมนะครับ แล้วตอนนี้ฝนตกแล้วด้วยนะ
เย่ตกแล้วร้อนชีพเลย
ลุยไปเลยครับฝูงฝน เดี๋ยวค่อยกลับไปล้างทีเดียว
เรา เราเราจอดเดินสักนิดอะไรอย่างงี้ไหมหรือว่าแบบว่า ไม่ไม่ไม่
ก็ดี
work
ก็ดีนะ
แล้วเดี๋ยวเธอจะวนขึ้นเขาสามมุกใช่ไหมฉันก็จะไปถ่ายรูป
ใช่ จะวนเลยไหมล่ะ
ไม่เธอก็ขับเล่นไปก่อนสิ
ไม่รู้จะขับไปไหนแล้วไม่มีอะไรแล้วอ่ะ
เอาไม่ไปดูไก่เหรอ
ก็เดี๋ยววนกลับไปข้างหลังไก่อยู่ข้างหลัง
อ๋อโอเค นี่ก็คือบรรยากาศของบางแสนวันวันอะไรนะ
วันศุกร์
อ่าวันศุกร์วันศุกร์
เราเข้าใจผิดเป็นวันเสาร์
<laughs> ไม่มีใครไม่มีใครรู้ใดๆทั้งสิ้น
แน่นอนล่ะ
เออก็ก็มีคนเนาะมีคนแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะ
เอ่อ
เขาบอกว่าบางแสนตอนนี้น้ำใสแล้วเราไปดูไหม
อ่าฮะ เขาจะไปไหนในกระบะคันนี้เนี่ย
จอด
ตัวนี้รอดจัดเลยครับ
หรอ เดี๋ยวแปะรูปให้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวถ่ายรูปมือถือด้วย โทรศัพท์เขาไปไหนอะ
อยู่ข้างในรถ
Put them lights up in my rim, now I'm riding neon. I cross look like Creon, hold no on the man though. I control the lean, I don't know how to let me though.
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดวอนนะครับ เมื่อกี้แวะถ่ายรูปถ่าย TikTok โลลับกันไปที่เรียบร้อย คือตรงนั้นน่ะ คือถ้าวันหยุดหรือว่าวันอะไรอย่างเงี้ย วันแบบวันคนเยอะๆอ่ะอาจจะขึ้นไม่ได้นะ เออ แต่ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วไปจอดแช่นานๆแบบจอดทิ้งนะ ไม่ใช่นะ ก็คือขึ้นไปจอดเสร็จแล้วก็รีบถ่ายรีบลงนะ เออ เพราะมันอาจจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับคนอื่นนะครับ อืม ก็คือจะขึ้นไปถ่ายก็มีมารยาทนิดนึงอะไรเงี้ย ก็คือเราก็รีบๆรีบๆถ่ายรีบๆไป เอ่อ รบกวนสถานที่เขาให้น้อยที่สุดอะไรประมาณนั้น โอเคตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปหาไก่เหลืองกินกัน
อ่ะ ป้าจะเปิดหรือยัง
ใช่ใช่ใช่ น้ำมันครึ่งถัง ตอนนี้ค่อนครึ่งถังมาแล้ว น่าจะพอนะ ถึงบ้านอยู่นะ ถ้าไม่พอก็จบที่สไลด์
<laughs> เอ้ยทำไมอ่ะแจ๊เติมดิ
<laughs> ปั๊มติ๊กพังก่อนแล้วมั้งเนี่ย
ช่วยรีวิวถนนเส้นนี้หน่อย
โหถนนเส้นนี้เขาทำใหม่ เป็นอารมณ์แบบว่า เป็นพื้น เป็นพื้นแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ เป็นพื้นหินอารมณ์เหมือนทางเท้ายุโรปอะ
อ่า
อารมณ์เหมือนฟุตบาทยุโรปอะโอ้โห แบบบันเทิงมากอะครึ่งครั้งครึ่งครั้งครึ่งครั้ง <laughs> มันไม่เรียบอะ
จริง มันดึงหนังดึงหนังตลอดอ่ะ
อืม มันสวยดีนะ แต่แบบว่า มันแบบมันไม่ work สำหรับขับรถอะ
คนอื่นเขาอาจจะ
<laughs> หรือ
work ก็บอก
เออรถเราอาจจะอาจอาจจะแข็งมันก็เลยแบบดูรู้สึกไม่ค่อย work หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามันก็ได้ feel เหมือนไมอามี่อะแต่ก็ไม่เคยไปนะ
เออ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูไก่เหลือง ถ้าไม่มีไก่เหลือง ป้า ถ้าป้ายังไม่เปิดกลับบ้าน นอน
กลับบ้านนอนละ
ตอนนี้เวลาเที่ยงสี่นาทีแล้ว เราออกจากบ้านมาตั้งแต่หกโมงเช้าอ่ะ
ง่วงมาก
อืม นั่นแหละ มาทำธุระ ตอนแรกอะน้องเต้มจะมากันด้วยนะ แต่เราแบบยังไงอะเราไม่รู้ว่าเราจะเสร็จกี่โมงไง ก็เลยแบบ
อ๋อ
เออก็เลยไม่ได้ชวนน้องเต้มา ก็คือถ้าถ้าแบบว่าจะเอาน้องเต้มาเดี๋ยวเรานัดกันเองแล้วก็มากันเองดีกว่านะครับ ลูกระนาดในหาดวอนไม่ได้ไม่ได้กินรถผมนะครับ ผมขึ้นตรงๆเลย แล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ชะลอเยอะด้วย ไม่ต้องเอียงขึ้นไปเลย <laughs> แต่ถ้าเป็นลูกระนาดสั้น ๆ แล้วแล้วสูงขนาดนั้นอะรับรองไม่รอด <laughs> แต่ถ้าเป็นลูกระนาดกว้างๆอะรอดหมดอะเออไปเดี๋ยวเราไปลุ้นไก่เหลืองกัน พาไปชมไก่เหลืองป้ากัน ไก่เหลืองร้านพี่เบียร์น่ะเนี่ย
ป้าบอกป้ามีชื่อร้านนะลูก
ไก่ย่างน้องไม้ปะ
อืมใช่อยู่ตรงนี้เหรอไปอีกปะ
ใช่ใช่ใช่อืมแถวๆนี้
เนี่ยอยู่ร้านนั้นอะ ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่ไก่ย่างน้องไม้ใช่เลย
เย้เราหาที่จอดไหม
จอดนี่แหละ แล้วกินไหนอะไปกินไปกินเก้าอี้ไหม
ไปถึง เออก็เสียค่าเก้าอี้กันดิ ไปกินไปกินตรงสามมุกไหมกินสามมุกดีกว่าเราจอดเราจอดซื้อแล้วก็ไปกินตรงสามมุกไหม หรือ
อืมอันนี้เสียค่าเก้าอี้เหรอ
เออ หรือว่าอยากนั่งอะแต่ว่าลมทะเลยังร้อนอยู่เลยนะตอนเที่ยง
ไม่ใช่หรอเอาขึ้นรถเหม็น
งั้นก็จอดเลยต้องหาที่จอดแล้วค่อยเดินมาไหมล่ะ
ฝั่งนู้น ไหม
เออ
ตรงนี้ไม่อยากลงอะ ไก่ย่างน้องไม้ ตอนนี้ป้าเปิดนะครับเราจะเสียตังค์ให้ป้ากี่ไม้กันเอ่ย <laughs> เก้าอี้ค่าเก้าอี้คนละเท่าไหร่หกสิบป่ะ
นั่นน่ะดิ ไม่ไม่ไม่ชัวร์ว่าเก้าอี้คนละเท่าไหร่
โอเคสรุปป้าเขาเปิดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะเสียตังค์ให้ป้ากี่บาทนะครับ ไป วุกกู วุกกู โหยกินไก่ย่างหอมมาก วางรถ ป้าข้ามเลย กินไก่ย่างหอมมาก เธอเอาแบบไหนเอาปีกไหม
แล้วแบบไหนชอบแบบเดี๋ยวนะใครลืมละ
นี่ไงวันนั้นเราซื้อแบบนี้ปีก
ก็เอาแบบผสมเลย
โอเคงั้นเอาปีกไม้หนึ่งนะ ปีกไม้หนึ่งแล้วเอาสะโพกไหม
อืม
เนี่ย
เลย
สองตัวพอดีเลยป่ะ
เออเอาแบบล่มหน่อยเออเนี่ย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 
หรือหรือตรงนู้นหรือจะตรงนู้น
อ่ะ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน ลมๆเลยเออนี่สบาย
เออล่มล่ม
สแกนได้ไหมครับ อืมนั่งไป น้ำน้ำก็ใสนะใสเลยอ่ะลมเย็นด้วยอ่ะ โหมีโขดหินเบาๆเดี๋ยวมีหลับแน่เลยอยู่ตรงเนี้ย อืม เมื่อก่อนตอนเด็กๆมาบางแสนมาเล่นน้ำนะครับทุกวันนี้มายืนดูเฉยๆเฮ้ยตรงนู้นมีหาดทรายด้วยนี่ เออ เนี่ยถนนข้างหน้าเนี่ยจริงๆแล้วมันคือสนามแข่งนะ <laughs> เนี่ย วิ่งไปปึ๊บ เนี่ยแหละ วึบ หนุนมาจอดมาจอดเซอร์เวย์คันนึงแล้ว <laughs> รถแข่งปลอม
เมื่อไหร่จะทำให้เป็นจริงอะ
ไม่เอาต้องซื้ออีกคันหนึ่งอ่ะคันนี้ไม่ได้แล้วคันนี้แบบหวง ถ้าจะทำรถแข่งแม่งต้องซื้ออีกคันหนึ่งอ่ะ ทำไปก็ไม่มีความหมายทำไปรู้ไงก็ขับได้ไม่เร็วหรอกถ้าแบบมันเป็นการแข่งขันจริงๆนะเออยังไงก็ขับไม่เร็วหรอกเพราะมันมีความพะวงเว้ยเราไม่พร้อมทิ้งรถ เพราะการแข่งขันเนี่ยคือ เราจะต้องไม่มีความกังวลในหัวเลยนะเรื่องแบบเรื่องกระแทกเรื่องชนเรื่องทิ้งรถเนี่ยต้องไม่มีในหัวเลยต้องแบบปล่อยว่างจริงๆอ่ะแต่ถ้าเกิดเราใช้คันนี้ขับไปกังวลไปใครจะเบียดใครจะชนไหมพอดีไม่ต้องขับเราก็ไม่เร็วด้วยโอเคเดี๋ยวรอไก่สรุปว่ามีไก่นะครับได้กินไก่ละ ลุยไก่มาแล้วจ้า ไก่มาแล้วจ้าไก่ไก่ไก่ ไก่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 แย่ ไก่จ้าไก่จ้า
เป็นอะไรเซลล์ขายไก่เหรอ
นี่นะครับเมื่อกี้ป้าให้น้ำจิ้มนี้มา อันนี้คือ น้ำจิ้มขาจร ส่วนอันนี้คือน้ำจิ้มสายลึกถ้าใครมากินร้านไก่ย่างน้องไม้เนี่ย
แล้วได้เป็นน้ำจิ้มแบบนี้
ไก่เหลืองน้องไม้เนี่ยอืมให้ขอเขาแบบนี้ด้วยแบบนี้แม่งคือ the best นะ แล้วก็ สั่งแบบสะโพกนะสะโพกแบบหืมหนังกรอบมากคือไก่เหลืองบางแสนปกติอะสีมันจะไม่จัดจ้านอย่างนี้ไงมันจะเป็นไก่ที่แบบเหลืองๆเลยนะ แต่นี้ก็คือแบบโอ้โหดูเด็ดแล้วน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มมะขามเปียกอะเด็ด นี่นะกรอบๆเลย ดูนะ หืม สุดๆอะ ผ่านคืนทีก็ต้องกิน อร่อยจัดขอตัวกินก่อน เดี๋ยวกินไม่ทัน มันกิน เอากินเอา
<laughs> อร่อย
อืม ร้อนแบบร้อนแบบโอ้
ตอนนี้เรากินเสร็จแล้ว ดู
อืมแดดอย่างร้อนอ่ะ ตอนแรกตอนแรกอุตส่าห์ชมว่าโอ้ยวันนี้แดดดีว่ะนี่เที่ยงแล้วนะ พอบ่ายแล้วนั้นแหละโอ้โห จะบ้าตายกลับบ้านกลับบ้านดีกว่ากลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวเติม Easy Pass ก่อน
อืมไม่เหนียวตัวเลยไม่ชอบดมสเลด
เฮ้ยมันสแกนตรงไหนวะอ๋อสแกนนี่เหรอ
Two thousand years later.
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กิ่งแก้วบางแสนบางแสนกิ่งแก้วใช้น้ำมันไปเท่าไหร่มาดูเดี๋ยวเดี๋ยวของต้นคลิปมาเทียบตอนนี้น้ำมันเหลือเท่านี้นะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมนี่เหลือเท่านี้นี่ จากจากเลยครึ่งถังมาประมาณเนี้ย ตอนนี้ลดลงมาเหลือเท่านี้แล้วปึ๊ดอ่ะพิจารณากันดูนะครับว่า กินมากหรือกินน้อย
ประมาณเท่าไหร่
เอ่อแต่สำหรับผม ผมว่ารอบนี้กินน้อยนะ เพราะปกติมันจะหมดเลย คือรอบเนี้ย มีซัดแค่ขาไป ขาไปเนี่ยมีมีแช่นิดนึงนิดหน่อย แต่ขากลับเนี่ยวิ่งร้อยร้อยยี่ร้อยสี่ประมาณนี้ อ่า แต่ส่วนใหญ่จะวิ่งร้อยเกือบทั้งทางนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ รถทำฝาลูกเดิม คือฝาเนี่ยคือเต็มพิกัดเลยนะ แล้วใช้ อี แปดห้า เอ่อ ที่มันกินขนาดเนี้ย อาจจะเป็นเพราะ อี แปดห้า ด้วยก็ได้นะครับ เพราะ อี แปดห้า เนี่ยด้วยคุณสมบัติของน้ำมันมันเป็นน้ำมันที่ไวไฟสุดๆอ่ะ อืม ก็รับได้ สรุปน้ำมันที่เราเติมไปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณ แปดร้อย นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก สองร้อย ก็เท่ากับกินไป หกร้อย บาท ก็ ก็ถือว่ารับได้นะ ห้าร้อย หกร้อย อ่ะ เออ ก็ปกติ แต่ไปพัทยามันไปกลับมัน สองพัน วะ <laughs> แต่ที่สังเกตเห็นได้ชัดๆเลยคือ รถเนี่ยพอมันได้วอร์มได้มีระยะทางแบบเราได้เดินทางไกลอ่ะได้วอร์มมันได้นวดยางได้นวดเครื่องนวดคลัตช์ความรู้สึกว่า รถสมบูรณ์มากเลยตอนนี้คือเครื่องยนต์น่ะตอนที่ขับออกไปเลยนะมันจะมีความแบบหนืดหนืดตื้อๆหน่อยก็คือแบบมันตอบสนองไม่ดีแล้วก็เหยียบเราไม่ค่อยมีเนื้ออ่าไม่ค่อยมีเนื้อเท่าไหร่หลังจากที่ เครื่องยนต์เริ่มมีความร้อนแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีเนื้อขึ้นนะครับก็คือเหยียบแล้วมีเนื้อขึ้น พวกโครงพวกคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยจับกระชับดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยคือช่วงล่างโช้คของเรามันเป็นโช้คที่ซิ่งใช่ไหมซิ่งแบบซิ่งจ๋าๆเลยอะเวลาเราขับใกล้ๆอย่างเงี้ยแบบ น้ำมันโช้คมันยังไม่ร้อนโช้คมันก็จะแบบว่า แอบแบบแข็งๆกระด้างกระด้างแบบแย่ๆหน่อยอะไรอย่างนั้นอะแต่พอเราได้ไปนวดมาไกลๆแบบโช้คมันได้เจอหลากหลายรูปแบบแรงบั๊มนู่นนี่นั่นแบบเป็นระยะเวลานึงอ่ะอ่าโช้คมันดีขึ้นมีความรู้สึกว่าโช้คมันมันแน่นแล้วก็ซับ ตึบมากขึ้นนะครับมันคือโช้คมันก็ควรที่จะต้องได้ใช้งานยิ่งเป็นโช้คที่ racing racing ด้วยแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องใช้งานหนักมากกว่าโช้คทั่วไปมันถึงจะอยู่ใน range ที่มันกำลังทำงานอะไรประมาณนั้นนะน้ำมันอยู่ในอุณหภูมิที่ทำงาน <coughs> อะไรแบบนั้นกะว่าจะวอร์มรถเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยสักเดือนละหนึ่งครั้งก็ยังดีนะครับเพราะว่ารถคันนี้ส่วนใหญ่มันจะจอดอ่าจอดซะเป็นส่วนใหญ่วันปกติเราจะใช้รถเดิมนะครับสาเหตุที่ใช้รถเดิมก็คือแถวบ้านเรารถมันติดอ่าแล้วคันนี้ก็คือขับช้าๆมันก็ค่อนข้างขับยากนิดนึงถามว่าขับได้ไหมขับได้ผมกลัวมันสึกหรอไวด้วยแหละเอ่อ ด้วยแบบมันก็คือรถรักเราอะเนาะอ่าเป็นรถแบบรถขับเล่นของเราอ่ะมันเรามีรถใช้งานอยู่แล้วเราก็เลือกรถใช้งานออกไปใช้นะครับยิ่งช่วงนี้หน้าฝนด้วยก็ ไม่ค่อยอยากจะขับลุยฝนเท่าไหร่เพื่อนๆก็น่าจะเข้าใจนะครับว่า
ก็ต้องไปซื้อ
รถที่เรารักอ่ะ
Giorno มาขับเป็นรถใช้งาน
ซื้อมาทำแป๊ะอะไรเข้าใต้ท้องสิบล้อไปก่อนอ่ะอืมออกปุ๊บป้ายแดงปุ๊บสิบล้อแดกปั๊บ
จะได้ไปกับเดอะแก๊ง
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาฝนตกด้วยไข้กินโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับวันนี้ก็น้ำมันก็น่าจะกินประมาณ ห้าถึงหกร้อย บาท เดี๋ยวลองเปรียบเทียบให้ดูแล้วกัน รถโดยรวมทุกอย่างก็คือโอเคขึ้น มันให้ feel เหมือนตอนที่กลับมาจากพีระเซอร์กิตเลย คือโช้คแม่ง racing จัดๆอ่ะมันก็ต้องได้ใช้งานแบบดุดันดุดันอ่ะอ่าแต่ไม่ใช่ว่าให้ไปขับตกหลุมแบบ หลุมดักขนาดนั้นนะอันนั้นล้อดุ้งนะเออแบบถนนที่มันเป็นคลื่นๆหรือเป็น bumpy bumpy อ่ะอันนั้นก็คือไม่ต้องไปหยอดลูดไปเลยเออโช้คมันจะได้แบบเหมือนมัน active อ่ะถ้าเกิดหยอดตลอดมันโช้คมันอาจจะไม่ทำงานหรือเปล่าวะอ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็เป็นคลิป warm รถอ่าแล้วก็ไปไปทำธุระมาด้วย ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Artou ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะไปทำอะไรกันต่อ ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับโอเคโอเค ไปแล้ว เอาบ๊ายบายก่อนดิ
บ๊ายบาย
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 โอเค ไป